สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องใครที่ขับรถเข้าทางด่วนแล้ว เข้าไปในช่อง M4 เข้าผิดนะครับเราวิ่งผ่านด่วนผ่านด่านไปแล้วกลัวจะโดนค่าปรับนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ทุกคนก็ อันดับแรกให้ไปโหลดแอป mflow นะครับ แล้วก็ไม่ต้อง ล็อกอินนะครับ เข้าไปค้นหาทะเบียนกรอกทะเบียนแล้วก็จ่ายเป็นแอปธนาคารได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม อันดับแรกก็ทำการดาวน์โหลด mflow Thailand นะครับแอป mflow Thailand แล้วทำการติดตั้ง ในเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำการ ติดตั้งเสร็จแล้ว ดำเนินการเปิดแอปขึ้นมานะครับผม ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดแอปเสร็จปุ๊บ เราไม่ต้องล็อกอินนะครับ มันจะมีตัวเลือกให้เราล็อกอินแต่เรายังไม่ล็อกอินนะครับ เรา ยังไม่ล็อกอินแล้วก็ยังไม่สมัครนะครับ เราจะเลื่อนลงไป ในบรรทัดที่มีช่อง คำว่าวิ่งช่องทาง mflow แต่ไม่ใช่สมาชิกนะครับ เราก็กดเข้าไปก็จะกดเข้าไปต่อที่ ช่องติดต่อขอชำระเงินนะครับผม เสร็จปุ๊บเราก็ใส่หมายเลขทะเบียนนะครับ ตัวเลขแล้วก็ตัวหนังสือนะครับ ส่วนตัวเลขหลังตัวหนังสือให้ใส่ในบรรทัดถัดไปนะครับ เราใส่เฉพาะตัวเลขหลังจากนั้นให้เลือกจังหวัดนะครับผม เมื่อเลือกจังหวัดเสร็จแล้ว เราก็จะทำการค้นหานะครับ เดี๋ยวขอแก้ตัวเลขหมายเลขทะเบียนหนะครับ พอดีใส่ผิด นะฮะเมื่อแก้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะทำการค้นหานะครับ กดค้นหานะครับ รถของเรานะครับผม เมื่อกดค้นหาเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นยอดที่เราจะต้องจ่ายนะครับ วิธีจ่ายก็มี 2 ช่องทางชำระเงินด้วยผ่าน QR code แล้วก็ชำระเงินด้วยบัตรวีซ่าหรือบัตรเครดิตนะครับผม เดี๋ยวจะลองทำบัตรเข้าไปในช่องทางของบัตรวีซ่าบัตรเครดิตนะครับ เมื่อเราเข้าไปเสร็จปุ๊บเลือกบัตรวีซ่าแล้วเลือกเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ต้อง กรอกนะครับรายละเอียดตามที่เขาต้องการนะครับรายละเอียดบัตรนะฮะ กรอกเสร็จก็ผูกเป็นบัตรไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวกลับไปดูที่การชำระเงินผ่าน QR code นะครับผมเราเลือก QR code เสร็จปุ๊บก็อนุญาตให้เข้าถึงนะครับ เห็น QR code แล้วดำเนินการนะครับ โหลด รูปบาร์โค้ดไว้ในโทรศัพท์ของเรานะครับผมแล้วเราก็ออกเราไปเข้า แอปธนาคารนะครับผม เข้าแอปธนาคารแล้วก็เข้าไปที่ จ่ายบิลนะครับ ช่องทางจ่ายบิลแล้วก็ทำการ เลือกสแกนจ่ายบิลนะครับ แต่เราจะไปเลือก รูปบาร์โค้ดในคลังภาพของโทรศัพท์เรานะครับ เราจะไม่สแกนเลือกบาร์โค้ดในคลังภาพเลย เลือกเสร็จปุ๊บเราก็เลือกเข้าไปนะฮะ โอเคแอปธนาคารก็จะโหลด ยอดที่เราจะต้องชำระออกมานะครับผมแล้วก็ ดำเนินการชำระนะครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม หลังจากที่เราได้วิ่งผ่าน M4 โดยไม่ใช่สมาชิกนะครับ แค่นี้ก็สบายแล้วครับ
ครับเสร็จแล้วก็เป็นอันมาเรียบร้อยนะครับใครที่วิ่ง ผิดช่องทางวิ่งเข้าไปใน M4 ก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัว จะเสีย 10 เท่าเหมือนที่คลิปบางท่านออกมาบอกไว้นะครับว่า30 บาทกลายเป็น300ครับเราใช้แค่วิธีนี้แล้วก็สามารถจะไปจ่ายทีหลังโดยที่เราวิ่งเข้าด่านไปก่อนนะครับ ไม่ต้องไปรอรถติดนะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับทำตามที่ผมบอกก็ไม่ต้องเสียค่าปรับนะครับ โอเคครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ